พงศ์กิติคุโน รองเจ้าคณะจังหวัด ชลบุรี
ไว้ณโอกาสนี้ และได้เดินทางไปร่วมฌาปนกิจทั้งหลาย ดังนั้นต้องขอกราบขอบพระคุณพระสังฆาธิการ
ราชาจังหวัดชลบุรี มอบเป็นจำนวนเงิน สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็กองทุนสงเคราะห์วัดจังหวัดชลบุรี ขออนุโมทนาในคณะสงฆ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ มอบเงินจำนวน เจ็ดหมื่นหกพัน บาท
มังคะเลอปราชิตปนังอาคัมปันโต ปโม ตติสุจตุยินทังพระ
โพธิยาโม เตสักยานัง ฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
และขอ ถวายความเคารพสมาชิกสภาสงฆ์ทุกรูป เจริญพรท่านผู้อำนวยการสำนักงาน โดยทั่วกัน เมื่อกล่าวถึงสภาสงฆ์จังหวัดชล
แผนกการศึกษา ให้อยู่ในความรับผิดชอบของรองเจ้า